สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็วันนี้ลุงน้ำตาลมีภารกิจมาติดกล่องสแกนนะครับ ซึ่งเป็นกล่องสแกนที่ติดกับเครื่องซักผ้าฝาหน้า เดี๋ยว นี่ก็เป็นเครื่องแรกนะครับที่ ลุงน้ำตาลนำมาติดกับเครื่องฝาหน้านะครับเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญของ LG ก็ ปกติลุงน้ำตาลจะติด ตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับซึ่งตู้นี้เป็นตู้แรกในการติดกล่องสแกนของ เครื่องซักผ้าฝาหน้า ก็มาดูกันนะครับว่าจะ ติดตั้งได้สำเร็จหรือเปล่า ซึ่งกล่องสแกนตัวนี้เป็นกล่องสแกนรุ่นใหม่เป็นกล่องแบบทัชสกรีนนะครับ ก็ของ Easy Easy Pay นะครับก็ มาดูกันนะครับว่าครั้งแรกของการติดตั้งเนี่ย ลุงน้ำตาลจะติดตั้งสำเร็จหรือเปล่าตอนนี้ก็ให้แม่บ้านเนี่ย Connect Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อรหัส Connect Wi-Fi เพื่อ ทำการสแกนนะครับอ่าทำลองทดลองสแกนดูว่าจะ ได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อ่าเซตโปรแกรมนะครับเซตโปรแกรม ซึ่ง Easy Pay นี่ก็การเซตโปรแกรมนี่ถ้าเกิด ไม่ได้เข้าไป อบรมอะไรประมาณนี้ก็จะหักนิดนึง นี่ขนาดไปเข้าอบรมมาแล้วนะครับกับเจ้าของเลย กับบริษัทเลยก็ยังต้องค่อยๆทำนะครับ ลุงน้ำตาลเคยส่งไปให้ลูกค้าตู้น้ำมันที่ สุอ่าสุรินทร์นะครับ <coughs> กว่าจะใช้ได้ก็ใช้เวลาเกือบเป็นเดือนเหมือนกันเพราะว่า ลูกค้า connect แล้วก็เซตโปรแกรมไม่เป็นนะครับ ซึ่งการบอกทางโทรศัพท์เนี่ยมันก็ มันไม่เหมือนกับการที่เราไปทำหน้างานนะครับ นี่ครับต้องติดทั้งแปดตัวนะครับวันนี้ ก็ ที่ร้านมีอุปกรณ์ครบเลยมีเต่าบินด้วย เครื่องเม็ดกาแฟเต่าบิน ครบวงจรครับที่ร้าน โอเคเดี๋ยวมาเซตโปรแกรมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โอเค กล่องสแกนใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเมื่อกี้ลองสแกนจ่ายไปแล้ว สั่งเครื่องทำงานเรียบร้อยตอนนี้ก็กดยกเลิกนะครับเดี๋ยวมาลองที่ตัวอบ มาลองที่ตัวอบอีกที เดี๋ยวมาลองที่ตัวเซตค่าตัวอบ ก็ ติดตอนนี้ติดเสร็จไปหนึ่งตัวแล้วนะครับก็คู่นี้ถังอบถังซักนะครับ ติดเสร็จไปหนึ่งตัวทำงานปกติ นี่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นกล่องสแกน รุ่นทัชนะครับทัชสกรีนพอเราแตะไปมันก็จะขึ้นจำนวนเงิน ให้เรา กดนะครับพอเรากดเราก็จะสแกน มันจะมีบาร์โค้ดสแกนให้ โอเค เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่สแกนเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะมีหรือมันจะมีปุ่มให้ยกเลิกนะเราสามารถกดยกเลิกได้หรือปล่อยทิ้งเดี๋ยวมันก็จะคืนค่ามันเองนะครับตอนนี้กำลังติดคู่นี้ วันนี้ต้องติดทั้งหมดแปดตัวนะครับ โอเคคู่แรกใช้ได้ปกติแล้วเดี๋ยวจะมาลองเทสให้ดูนะครับ ติดตั้งเสร็จไปหกตัวแล้วนะครับสองสี่หก ตอนนี้จะให้น้องเจ้าของตู้นะครับ ลองสแกนนะครับ ก็คือเหลือเหลือคู่สุดท้ายนะครับกำลังติดตั้งอยู่ แต่เดี๋ยวพอดีมีผ้ามาซักนะครับก็จะให้น้องเขาสแกนจ่ายเลย ตอนนี้ก็ นี่นะครับสแกนจ่ายก็นี่เลยกดที่ ตัวนี้ เนี่ยซักผ้าปื้ม
ลืมใส่น้ำยา ลืมไป
ก็ รุ่นนี้นะครับต้องมากดก่อนว่าจะซักอะไรยังไงนะครับเนี่ย มันจะมีโปรแกรมตรงนี้เรามากดเลยน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับแล้วก็พอกดเสร็จปุ๊บ จำนวนเราก็มากดที่ ตัวสแกนเลยนะครับฝั่งนี้จะเป็นซักฝั่งนี้จะเป็นอบนะครับ อย่างตอนนี้เดี๋ยว เลือกที่ซักอยู่นะครับ ใส่น้ำยาซักผ้าไป นี่นะครับส่วนตัวนี้นี่ก็กำลังอบผ้าอยู่นะครับก็ใช้วิธีการสแกนจ่ายนะครับ อันนี้หยอดนะครับลองหยอด อ่าหลังจากติดสแกนไปก็หยอดได้ปกตินะครับ แล้วก็นอกจากหยอดด้วยเหรียญแล้วก็สามารถสแกนเป็นอ่า จะเป็น K-Bank เป็นแอปธนาคารอะไรก็สแกนจ่ายได้นะครับ ตอนนี้ก็แม่บ้านกำลังเซตระบบของ ตัวคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายกำลังเซตระบบอยู่ นี่นะครับ ก็ เสร็จแล้วลองสแกนแล้วทุกอย่างก็ปกติตอนนี้นี่นะครับก็ผ้าเครื่องกำลังซักทำงาน ส่วนเครื่องนี้ก็เมื่อกี้สแกนอบไปแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับมาดูการเซตระบบของ กล่องสแกน Easy Pay นะครับเนี่ยก็จะมีแอปหลังบ้านนะครับมีแอปหลังบ้านให้ใส่ จำนวนเงินนะครับให้ใส่จำนวนเงินตั้งค่าว่า ต้องอ่าสแกนกี่บาท สแกนเท่าไหร่นะครับ แต่ละเครื่องขนาดเครื่องไม่เท่ากันก็จะใส่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ไปเดี๋ยวให้แม่บ้านเซตระบบก่อน ท้ายเสร็จแล้วครับตอนนี้ลองสแกนอยู่ ก็เดี๋ยวสแกนดูว่าจะทำงานไหมตอนนี้สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้กด
เอาเรายังไม่ได้กดอันนี้เลยเนี่ย นะ คือรุ่นนี้ต้องกดโปรแกรมก่อนนะครับถึงสแกนแล้วถึงจะทำงาน ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับเนี่ยสแกนจ่ายเสร็จก็ทำงานแล้ว
อันนี้ซักแล้วค่ะรออบ
ไหนเอ่ย เครื่องไหนเมื่อกี้สแกนเครื่องนี่ครับ ทำงานแล้วเรียบร้อยหลังจากสแกนจ่ายกดโปรแกรมไปแล้วเนี่ย ตอนนี้หมุนทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็รุ่นนี้นี่สามารถกดยกเลิกโปรแกรมทางมือถือได้นะครับ สมมุติเราเทสเสร็จ ทำงานปกติแล้วเนี่ยจะกดยกเลิกสามารถกดยกเลิกที่แอปมือถือได้ ก็โอเค สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมาติดกล่องสแกนนะครับมาดูวิธีการติดกล่องสแกนก็ มี อ่า มีแจ็คมีอะไรเสร็จเรียบร้อยมาจากบริษัทนะครับก็ ลุงน้ำตาลก็มาถึงก็มาติดตั้งต่อสายนะครับต่อสายต่ออะไร ตอนนี้ก็ใช้งานได้หมดทุกตัวแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมาติดกล่องสแกนนะครับเป็นเป็นรุ่นรุ่นทัชสกรีนนะครับแล้วก็มีกล่องโมดูล ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ ยังยังไม่จบนะครับ มีแถมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะมาสแกนอบ จะให้ น้องเขาสแกนอบนะครับตอนนี้ใส่ผ้าเข้าไปเครื่องอบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสแกนอบดูซิว่าจะทำงานไหมครับ มาแถมท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ กดเลยเลือกโปรแกรม กดนี่แล้วใส่จำนวนเงิน แล้วมันจะขึ้นบาร์โค้ดนะครับก็สแกนจ่ายได้เลย พอจ่ายเสร็จเครื่องจะสั่งงานทันทีนะครับ สั่งไหมหรือต้องกดก่อน
กด
อ๋อ ต้องกดสตาร์ท
เงินเข้าอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เงินเข้าเรียบร้อย ก็กดได้เลยครับ กดทำงานปึ๊บ เครื่องก็จะทำงานเห็นไหมครับ โอเคครับ มาแถมท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ เดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับว่ากล่องสแกนรุ่นนี้ความพิเศษของมันคือเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ไม่มีรายเดือนนะครับ ซื้อแล้วซื้อเลยไม่ต้องไปเสียค่าเซิร์ฟเวอร์รายเดือนเหมือนบางรุ่นนะครับ ซึ่งก็ตอบโจทย์นะครับหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้าไปได้นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ